นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหมาป่าตัวหนึ่งกำลังกินน้ำอยู่ที่น้ำตกบนเนินเขา และพอมันเงยหน้าขึ้นมาก็มองเห็นลูกแกะตัวหนึ่งกำลังจะกินน้ำที่ไหลลงไปเบื้องล่าง มันคิดที่จะจับลูกแกะกินเป็นอาหาร จึงหาข้ออ้างและตะโกนว่า เจ้าบังอาจมากวนน้ำที่ข้ากำลังกินอยู่ให้เลอะโคลนสกปรกได้อย่างไร เปล่านะ ท่านข้าเปล่า เจ้าลูกแกะพูด ถ้าน้ำข้างบนนั้นมีโคลนปนอยู่ ก็แสดงว่าข้าไม่ได้เป็นต้นเหตุแน่นอน เพราะน้ำนี้ไหลลงมาจากตรงที่ท่านยืนอยู่ก่อนแล้ว เจ้าหมาป่าจึงพูดกลับไปว่า ถ้าอย่างนั้นละก็ ทำไมช่วงเวลานี้เมื่อปีที่แล้วเจ้าถึงมาด่าว่าข้าเสียเสียหายหายด้วย เป็นไปไม่ได้หรอกท่าน เจ้าหมาป่าคำราม ถ้าไม่ใช่เจ้าก็ต้องเป็นพ่อของเจ้าแน่ๆว่าแล้วเจ้าหมาป่าก็กระโจนเข้าตักครุบลูกาแกะผู้น่าสงสารและขย่ำกินอย่างไม่สนใจเหตุผลของเจ้าแกะนั้นเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนชั่วมักหาข้อแก้ตัวให้กับการกระทำของตัวเองได้เสมอ พุทธภาษิตทุวิชาโนปราภโว ผู้รู้ชั่วเป็นผู้เสื่อม